สวัสดีพี่น้องเด้อครับผม FC ทุกท่านเด้อ ยามแลงวันพฤหัสครับผม มื้อนี้พอดีได้ไก่บ้านมาจากตลาดครับผม เลยว่าสิมาย่างพี่น้องเอ้ย เนี่ยหมัก บ่มีหยังหลายครับ ใส่เกลือ แล้วก็รสดี แล้วก็ซอสฝาเหลืองครับผม แล้วก็เนี่ยล่ะ นัวๆ จักหน่อยย่างเลยครับ เป็นโตเลยพี่น้อง ติดตามชมกันเด้อครับ มากินนำกัน ไก่ย่างครับผม มื้อนี้ย่างเป็นโตเลยพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวผมจะไปย่างเลยเด้อ ใส่รสดี แล้วก็ซอสฝาเหลือง แล้วก็เกลือ แล้วก็น้ำปลาจักหน่อยนะครับ ไป เอาเป็นเอาเรียบร้อยพี่น้อง ย่างเป็นโตเลยครับพี่น้องครับ นี่มันครับ อยากกินไก่ย่างที่บ้านครับผม มา ผมเป็นโตเลย ย่างเป็นโตเลยครับ กึ๋นมันครับ กึ๋น ตับครับ ตัวบ่ใหญ่ดอกครับ นี่ ตับมันนะ จวดนะพี่น้อง ชมเลยครับ เดี๋ยวมากินเด้อพี่น้องเด้อ สักพักครับผม เดี๋ยวจะทำการพลิกจักหน่อย หอมๆ ครับ ไก่บ้านครับผมพี่น้อง อยู่บ้านทุ่งหมุนยังไงครับ อยู่บ้านทุ่งบ้านนา รอฟ้ารอฝนครับพี่น้อง รอฝนตกมาใส่ข้าวนา แต่ว่ายังบ่ตกอยู่ นี่แหละวันอาทิตย์นี่แหละครับ มันสิตกพี่น้อง มากินไก่ย่างนำกันก่อนครับผม ไก่บ้าน โอ้ย พี่น้องครับผม ยากยากเด้อครับ ย่างเป็นโตเลยมื้อนี้ ปิ้งไก่บ้านครับ โอ้ย ปิ้งไก่บ้านครับ นี่ กึ๋นมันครับ เครื่องในมัน ขาน้อยมัน ปิ้งไก่บ้าน อยากกินปิ้งไก่พี่น้อง โอ้ย มันคักพี่น้อง ตับบ่ใหญ่ครับผม ตัวกำลังปิ้งนะ กินแบบนี้พี่น้องเลย มาเลยครับพี่น้อง ที่นะครับเด้อ ใกล้ละ ใกล้ละครับผม พี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย สุกแล้ว ไก่บ้านเฮามื้อนี้ ย่างไก่บ้านครับพี่น้องครับผม เอ้ย ก็จะมีกินนี่ 2 ชั่วโมงเลย ชั่วโมงกว่าครับผม ไก่บ้านครับมื้อนี้ โอ้ย ย่างไก่บ้านครับ โอ้โห ตัวบ่ใหญ่ดอก แต่ว่ากำลังเคี้ยวเปาะๆ เลย นี่ครับผม นี่ซุปเปอร์การ์ดตีนไก่ โอ้โห นี่ครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไป เราไปขึ้นโตครับผม หลังจากที่เก็บมานานๆ พี่น้อง บ่ได้กินง่ายเลยครับ คนที่ย่างเสร็จอะ ย่างก็บ่ยังไรครับ ทาเกลือ แล้วก็ซอสฝาเหลือง รสดี หมักบ่นานเนาะ ทาเลย ผมบ่ยุ่งยากครับผม ตะไคร้ผมบ่ได้ใส่ครับมื้อนี้ โอเคพี่น้อง ไป เลย การโต โอ้ เบิ่งเลยพี่น้อง น่ากินบ่ น่ากินแล้วกันครับ ไก่บ้านย่าง สวัสดีครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับผม ไก่บ้านย่างเป็นโตๆ เลยพี่น้อง เลยมากิน กันนะครับผม นี่มันค่ำแล้วครับ มืดมืด ก็สิย่างแล้วตั้งแต่ 5 โมงเย็นนะครับ 5 โมงเย็น 6 โมงนะครับ ก็สิได้ย่างแล้ว เห็นบ่ เนาะ กินกันนะครับผม แจ่วก็บ่มีหยังหลายครับ โอ้ ไฟหลุดเนาะ แจ่วบ่มีหยังหลายเนาะ โอ้ นี่หลาย มีน้ำพริกผง แล้วก็ผมใส่ใบมะกรูด แล้วก็กระเทียม ผงชูรส ปรุงแต่งในน้ำปลาจักหน่อยครับ แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย มา เอาเปิดจุดตัวกันได้พี่น้องเด้อ โบก โอ้ เฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย เฮ็ดยังไงได้ครับ ย่างไก่มันย่างนานครับผม อ่ะ ไก่ย่างเป็นโตเลย ขออภัยเด้อครับ ยามค่ำยามคืนพี่น้องเอ้ย ยามคืนบ้านทุ่งเฮามัน โอ้ย ครับ ตัว นัวนัว นัวนัว มีตับ มันครับ เคี่ยวกรอบๆ มันหูครับ มันมืดได้เด้อพี่น้องเด้อครับ มาครับผม กินก่อน เดี๋ยวมันมืด มืดพี่น้อง กล้องบ่ค่อยเห็นปานใด เอฟซีท่านใดเข้ามารับชมและติดตามคลิปนี้ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ สิ่งใดที่สมหวังประการ เฮงๆ รวยๆ เด้อครับพี่น้องครับผม มื้อนี้นะครับ นะ กินไข่ผมเนาะ ผมเดียว สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้พี่น้อง สวัสดีครับผม